มันดังภพมันดังไปหลายภพภูมิเลย ทีนี้อยู่ๆไอ้พวกเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยหรือว่าพวกอสูรเนี่ยเขาเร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 าไม่กล้าเรียกเขาพญามารหรอก เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโมโหเอาเราก็จะเรียกเขาว่ามันเป็นภพอสูร หน้าตามันมันก็ยักษ์นี่แหละแต่มันอาจจะไม่ใช่ยักษ์หรอก หนวดเขามันเยอะ ผมเผ้ารุงรัง หน้าเขาเรียกว่า หน้าตาของมันนี่โอ้โหมีกล้ามมีกล้ามเป็นมัดๆนะหน้าตามันไม่ค่อย มันเหมือนกับว่าไม่ค่อยสะอาดสะอ้านสักเท่าไหร่หรอก คือจริงๆแล้วพอหลวงพ่อเนี่ยพาพระพาเณรเนี่ยเณรของเณรของพระเนี่ยนะเข้าไปเจาะหินเนี่ย พอแต่เจาะหินไอ้หินนี่มันไอ้เขาเรียกว่าเครื่องเจาะมันก็ดังตุ้ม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 มันดังเนี่ย ไอ้ขณะที่มันดังอยู่อย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่เคยคิดแต่ว่าโอ้มันจะทะลุมิติไปยังไอ้พวกภพภูมิต่างๆ มันทะลุไปเลยนะ มันมันทะลุไปเลย มันทะลุจนถึงกับขนาดมันอยู่ไม่ได้เลยนะมันก็เลยออกมาจากภพของมันมันมายืนด่าหลวงพ่อเลย มันมายืนด่าพระยืนด่าเณรนะ มันยืนด่านะมันบอกโคตรพ่อโคตรแม่มึงโคตรพ่อโคตรแม่มึง ไม่รู้ว่าแม่จะทำอะไรกันนะกันนะพวกฮาพวกนี้ เอะอะขึ้นมา มันก็บอกว่าเออหินจะออกแล้ว เออ ไอคนหนึ่งก็บอกว่าโอ้ชัยโยชัยโยวันนี้เราได้หินก้อนใหญ่เนื้อเนื้อหินนี่สวยงามจริงๆเลย อันนี้ต้องเอาไปทำหน้าบันอันนี้ต้องเอาไปทำคาน อันนี้เอาต้องต้องเอาไปถวายปู่ให้ได้อย่างนี้อย่างนี้แหละ ยิ่งแต่ตัวนั่นโอ้โห บอกว่าเออ อย่างนี้นะอย่างนี้ดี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  ให้มันสมกับที่ปู่ไว้ใจเรามารับงานใหญ่ขนาดนี้ พากันดีอกดีใจชัยโยโหหิ้วไปจริงๆอย่างจังเลยมึงรู้ไหม ไอ้ไม้เย็ดคนแม่มึงพวกกูเนี่ยอยู่ใต้อยู่ใต้แผ่นดินเนี่ยกูจะอกแตกตายอยู่แล้ว เวลากูจะกินเหล้าเมายาเนี่ยแม่ก็คุยกันแต่เรื่องสวรรค์ เออเดี๋ยวกูจะพา บอกว่าไอ้คนนั้นก็บอกว่าเออเนี่ย เราสร้างบุญอย่างนี้นะเราสร้างบารมีอย่างนี้นะเราจะไปภพภูมิชั้นสูงนะ มึงจะไปมึงก็ไปในเรื่องของมึงอ่ะแต่มึงทำไมมาคุยอยู่ใกล้ๆหูของกูด้วยอ่ะ มันทำให้กูนี้เนี่ย กินกินกินสุราเมรัยไม่ลง เวลากูจะคอเคลียร์พวก ผู้หญิงต่างๆเนี่ย แม่ก็บอกกูว่ามันก็ยังพูดออกมาว่าเนี่ย พวกเรากำลังจะเลื่อนจากภพหนึ่งไปสู่อีกภพหนึ่งแล้วมึงพูดอย่างนี้มึงเจาะจงเหยียดหยามกูใช่ไหมอ่า มึงเจาะจงเหยียดหยามพวกกูใช่ไหมไอ้เว้นอย่างเงี้ยอย่างนี้พวกมึงกับกูจะต้องอยู่ร่วมชาติกันไม่ได้อะ ไอ้ภาพเหล่านี้เนี่ยมันก็หลุดออกมานะเขาเรียกว่ามันโวยวายเนี่ยมันโวยวาย มันโวยวายมาเลยนะว่า มันจะอะไรกันนะกันนะไอ้พวกบ้าบุญบ้ากุศล เออไอ้พวกบ้าบุญบ้าความยิ่งใหญ่เนี่ย กูบอกตรงๆนะ มันน่ะพูดเอาไว้นะมันบอกว่า ต่อให้พระพุทธเจ้าดีขนาดไหนมันก็ช่วยให้ เขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าก็ช่วยให้พวกมึงอ่ะ แบบว่าอยู่ไม่ค้ำฟ้าค้ำแผ่นดินหรอกเว้ยทำไมพวกมึงเนี่ยไม่อยู่มันอย่างกู อย่างกูเนี่ยกูอยู่เนี่ยกูมีเหล้ากินมีมีบุหรี่กินมีนารีคอเข้า แล้วกูอยากกินอะไรก็กินกามคุณเมืองกูนี่เยอะแยะไปหมดเลย มันก็พยายามโวยวายมันก็พยายามด่า พอพูดอยู่อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ไปรายงานลูกพี่มันเลยไอ้ตัวเนี้ยมันไปรายงานลูกพี่ลูกพี่มันอยู่ไหน รู้ว่าลูกพี่มันอยู่บนสวรรค์นู่น แต่ไม่ถึงสวรรค์ชั้นหกหรอก มันอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตูมนั่นแหละ ไปไปฟ้องลูกพี่มาเลย ไปฟ้องลูกพี่เลยมันก็โวยวายไปโวยวายมามันก็ไปฟ้องลูกพี่มัน ไอ้ลูกพี่ ไปไปถึงก็ไปถามลูกพี่ว่า นายนะอย่างเงี้ยเจ้ายังไงอย่างเงี้ย ตอนนี้เนี่ย ปราสาทหินเนี่ยมันเริ่มจะเซตเป็นหลังเป็นหลังแล้วนะพวกเราจะว่ายังไงอ่ะ แต่ถ้ามันสร้างสำเร็จขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาเนี่ย อานิสงส์เนี่ยอานิสงส์ของการสร้างปราสาทหินเนี่ย มันจะทำให้จิตใจของพวกพระพวกเณรของพวกญาติโยมเนี่ย ของพวกญาติโยมเนี่ยที่ที่เขาไปสร้างบุญกันเนี่ย มันจะเกิดตบะที่แข็งแกร่ง แล้วจมูกและปากเนี่ยจะไม่หอมเขาเรียกว่า ทั้งกลิ่นจะทั้งจมูกและทั้งปาก ของบุคคลนั้นๆเนี่ย จะไม่รับจะไม่จะไม่สามารถรับรสของยาบ้า เออกัญชงกัญชาเนี่ยมันจะไม่รับเลยแหละมันจะไม่เอาเลย เขาเรียกว่า กลิ่นมันจะไม่ได้อะกลิ่นมันจะไม่เอาอะ ทีนี้ไอ้พวกอสูรที่พวกเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันไปเห็นอย่างนั้นเนี่ย มันก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าภพภูมิของมึงเนี่ย มันเลื่อนขั้นอย่างนี้เนี่ย เวลาพวกกลิ่นกัญชาก็ดีกลิ่นยาบ้าก็ดีโชยไปโชยมาเนี่ยมึงจะเบ้ปากเลยนะ พอมึงเบ้ปากขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันทำมันมันเท่ากับว่า ชิงชังภพภูมิของกู มันชิงชัง ก็เท่ากับว่ามึงน่ะชิงชังภพภูมิของกูมึงจะเบ้ปากบอกว่านี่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  นี่กลิ่นอย่างนี้เนี่ยเป็นกลิ่นของของของคนที่เสื่อม ทีนี้ถามว่ามนุษย์พูดคุยกันอย่างนี้แหละแต่ถามว่าปฏิกิริยาลักษณะเช่นนี้เนี่ย ทำไมพวกภพภพภูมิบางอื่นเขามองเห็นมนุษย์ได้ ทำไมเขาสามารถสัมผัสได้ ทำไมเขารู้เรื่องราวเหล่านี้ได้มันเป็นเพราะอะไร เขาก็ให้เหตุผลอย่างนี้นะว่าคือโลกวิญญาณเนี่ยมันสามารถเห็นกันได้หมด แต่เพียงแต่แค่ว่า โลกมนุษย์เนี่ย เขาจะปิดกั้นให้มนุษย์เนี่ย มีความสุขเกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องของ ของการทำมาหากิน แต่ถ้าสมมติว่ามนุษย์เนี่ยไม่บ้าทำมาหากินเนี่ยไม่บ้าความอยากไม่บ้าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้าไปคือมันจะสามารถเห็นภพเหล่านั้นได้เหมือนกัน แต่ปรากฏขึ้นมาว่า ภาระเอ่ย อาหารสามเวลาเอ่ย และก็ความอยากมั่งอยากมีอยากได้อยากมีต่างๆเอ่ย ที่มันเรียงหน้าเข้ามา เพื่อประสงค์ที่อยากจะ ปั้นสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นในครอบครัวให้มันมีความยิ่งใหญ่นะครับให้มันมีความสุขในครอบครัว ให้มันเสมอเสมอชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ย ทีนี้ความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่มันไปปิดจิตของเราเนี่ยไม่ให้ไปเห็นภพต่างๆที่มันควรจะเห็น เพราะว่าธรรมดาเนี่ยมนุษย์กับภพวิญญาณเนี่ยมีอยู่ประมาณหกภพที่มันสามารถเห็นกันได้ มันสามารถเห็นกันได้หกภพเนี่ยแต่มันไม่ใช่ว่าภพสวรรค์นะ มันอาจจะเป็นภพเปรตบ้างภพอสูรบ้างภพมารบ้างภพอะไรมันจะเห็นกันได้ เพราะทำไมถึงว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าโลกมนุษย์เนี่ย เขาเรียกว่าโลกมนุษย์เนี่ยมันอยู่ใกล้กับภพมันอยู่มันมันอยู่ใกล้กับภพภพไอ้ตัวนี้ อ่ามันอยู่ใกล้กัน มันอยู่ใกล้กัน แต่ที่มันจะมีอยู่ภพหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นคู่เขาเรียกว่ามันมีอยู่ภพหนึ่ง แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่มนุษย์แต่ว่ามันเป็นภพที่อยู่กับมนุษย์และเป็นเพื่อนร่วม ร่วมชะตากรรมกับมนุษย์นั่นก็คือสัตว์เดรัจฉานเขาเรียกว่าไอ้เขาเรียกว่าหมูหมากาไก่นี่แหละ อ่า หมูหมากาไก่ที่ว่ามันอยู่ใกล้เคียงกับเราคอเคลียกับเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยภพอันนี้เนี่ย จริงๆมันห่างไกลกับมนุษย์มาก เพราะว่า คือว่าการที่ว่าจะพ้นจากคำว่าสัตว์เนี่ยแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันต้องใช้เวลาเนี่ยท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏเนี่ย โอ้ ถ้าพูดง่ายๆก็เป็นเป็นร้อยชาติคือกัน อาจจะเป็นร้อยชาติคือกัน กว่ามันจะเข้ามาสู่ขบวนการเนี่ยมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยมีศีลมีธรรมเนี่ยมันจะต้องกินเวลาประมาณเขาเรียกว่าประมาณ ร้อยห้าสิบชาติ แต่ว่าถ้าว่าร้อยชาตินี่ก็บ้าบ้าบ้องบ้องไอ้นี่ไม่ค่อยเต็มอะไรนักหรอก เออไม่ค่อยเต็มอะไรนักหรอก แต่ทีนี้ภพเหล่านี้มันจะอยู่ใกล้มนุษย์มันจะอยู่ใกล้ คือสามารถมาอยู่กับมนุษย์ได้เพียงแต่แค่ว่าเขาเนี่ยจะครองสังขารในภพนั้นๆจนกว่าว่าเขาจะสิ้นอายุขัย แล้วเขาถึงจะหมดกรรมหมดเวรพอเขาหมดกรรมหมดเวรไปแล้วเนี่ย เขาก็จะได้เขาก็จะมารับ เขาเรียกว่าภพของมนุษย์อันไร้สุดเขาเรียกว่า คือ เขาก็มาสวมเสื้อผ้าอาภรณ์เนี่ยมาสวมโครงสร้างของมนุษย์ มีสองขา มีสองมือมีสองตา แล้วก็มีปากอย่างนี้มีดั้งจมูกอย่างนี้มีฟันขาวๆอย่างนี้ อันนี้เขาก็เรียกว่า มันเป็นมันเป็นมันเป็นรูปแบบของมนุษย์มนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุด เขาเรียกว่ามนุษย์ที่จะที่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 ประเสริฐมนุษย์ที่เจริญแล้ว ด้วยอำนาจของบุญกุศลไม่มีเศษกรรมเศษเวรติดตัวไป แต่ทีนี้เนี่ยไอ้การท่องเที่ยวของสัตว์เดรัจฉานเหล่านี้เนี่ยของสัตว์เหล่านี้เนี่ยมันจะต้องกินเวลาเป็นร้อยชาติ นะมันจะต้องกินเวลาเป็นร้อยชาติ กว่ามันจะพัฒนาตัวมันขึ้นมา แต่ว่ามันจะมีภพอยู่ใกล้เคียงกันกับไอ้พวกสัตว์เดรัจฉานนี่แหละ แต่ว่าเรา เราคือคืออย่างนี้นะ คือมนุษย์เนี่ย เขาเรียกว่ามนุษย์เนี่ยอยู่ใกล้ภพสัตว์เดรัจฉานแต่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยอยู่ใกล้ภพพวกเปรตพวก พวกวิญญาณ มันจะอยู่ใกล้กันไอ้ตัวตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ใกล้กัน ฉะนั้นเวลาผีมันกระดิกตัวขึ้นมานิดหน่อยขึ้นมานี่ไอ้หมามันจะเห่าหอนเลยนะ เออมันเดินผ่านเราเนี่ยเราได้กลิ่นสาบสางอยู่แต่เราไม่เห็นตัวเขาแต่เราเห่าหอนไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าเราไม่รู้เราไม่รู้เราได้แต่แค่ว่าเออได้ เราได้แต่แค่ความรู้สึก แต่ทีนี้มนุษย์เนี่ยมันจะไปมีมันจะไปมีภพติดกับสัตว์ แต่สัตว์เนี่ยมันจะไปติดกันกับพวกเราวิญญาณ แต่ทีนี้วิญญาณเนี่ยมันจะกระจายกระจายออกไปอีกประมาณสี่ตัว เนี่ยวิญญาณมันจะกระจายออกไปอีกสี่ตัวเลยวิญญาณเนี่ย วิญญาณมันก็จะกระจายออกไป อ่าตัวนั้นสี่อ่าตัวนี้มามาม้าเนี่ยห้ามามนุษย์นี่เป็นหกแหละเขาเรียกว่ามันมีภพหกอัน ที่มันอยู่ใกล้เคียงกัน พอมันอยู่ใกล้เคียงกันขึ้นมาฉะนั้นถึงบอกเอาไว้ว่า แล้ววินแล้วถามว่าพวกอสุรกายพวกอสูรพวกอะไรต่างๆพวกรากษสพวกอะไรต่างๆมันอยู่ในภพไหน จริงๆมันอยู่ในภพไหน จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในภพของวิญญาณแต่มันแต่แต่มันจะมันจะอยู่ติดกับสัตว์เดรัจฉาน เอออยู่กับสัตว์เดรัจฉานมันจะอยู่ติดกัน บางที บางที เราจะเห็นว่าเอ๊ะบางทีทำไมม้ามันหอนบางทีทำไมไก่มันตื่นบางทีทำไมเป็ดมันตื่นทั้งเล้า บางทีทำไมวัวทำไมควายนี่เนี่ยมันมันตื่นอย่างเงี้ยมันวิ่งหนี เออมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีวิ่งหนีเพราะอะไร เพราะว่าภพมันไปติดกับไอ้ตัวนั้นแต่อย่างเราเราไม่ตัวนั้นหรอกเราเราไม่วิ่งหนีหรอก เพราะว่าภพเนี่ยมันห่างกัน มันห่างกัน พอมันห่างกันขึ้นมานี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ อย่างเวลาเราสร้างคุณงามความดีเนี่ยในพุทธศาสนาเนี่ย ทำไมตัวเราเองเนี่ยมักจะมีอุปสรรคในการในในการถูกกีดกันขัดขวางไม่ให้เราได้สร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย เอาจริงๆจังๆเนี่ยมัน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 เป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไรเนี่ย ทำไมเขาจึงต้องมาขัดขวางเรา คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาอุปมาให้ฟังว่าคำว่าโลกเนี่ย คำว่ามนุษย์เนี่ย มนุษย์ที่เราเกิดมาเนี่ยมันจะมีอยู่เบื้องหลังของความเป็นมนุษย์เนี่ย นะ เขาเรียกว่าเบื้องหลังของชีวิต เบื้องหลังของชีวิตนี้เนี่ย เราพ่อก็เคยเล่าไปแล้วเบื้องหลังของชีวิต เบื้องหลังของโครงสร้างในการเป็นมนุษย์เนี่ย นะ มันจะมีเบื้องหลังของมัน ทีนี้เบื้องหลังอันนี้เนี่ยมันบรรจุเอาไว้ด้วยทั้งกรรมทั้งวิญญาณเนี่ยทั้งกรรมทั้งเวรและวิญญาณเนี่ย นะกรรมเวรและก็วิญญาณเนี่ยเอาไว้อยู่สามอย่างด้วยกัน สอดแทรกมาอยู่กับ เบื้องหลังของชีวิตทุกตัวตน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์มันจะมีอยู่สามอย่างนี้เนี่ยอยู่เบื้องหลังชีวิตของมนุษย์ ทำไมถึงว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ย เราก็เลยมาเหตุผลคำว่ากรรมเวรเนี่ย คำว่ากรรมเวรและก็วิญญาณอย่างนี้ อ่า มันเป็นเบื้องหลัง แต่ทำไมไอ้กรรมเวรและวิญญาณนี้เนี่ยมันต้องอยู่เบื้องหลังในการเกิดมาเป็นมนุษย์ทุกตัวตนเนี่ย ไม่ว่าใครจะทำดีทำชั่วไม่ว่าจะอะไรต่างๆ บางครั้งมันจะมีอุปสรรคเสมอมันเป็นเพราะอะไร คือในคำอธิบายท่านจึงท่านอธิบายเอาไว้อย่างนี้นะว่าไอ้คำว่าคำว่ากรรมจริงๆเนี่ย จริงๆคำว่ากรรมจริงๆเนี่ยเราก็ไม่มีไม่มีมนุษย์คนไหนรู้หรอก ไม่มีคนไหนรู้หรอก แต่ทีนี้มันจะมีคำพังเพยที่เขาบอกเอาไว้ว่า เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม อ้าว คำว่ากรรมเวรวิญญาณเนี่ยมันจะมามีหัวใจของมันอยู่ตัวนึง เขาเรียกว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม และไอ้เหมาะสมก็ไม่เหมาะสมนี่มันโผล่มาได้ยังไงอ่ะ เช่นอย่างกรณีอย่างที่บอกว่าเออคนจนเนี่ยอย่างสมมติว่าชาวบ้านเนี่ยอย่างชาวบ้านเนี่ย ผ่านไปในตลาดไปเจอบ้านเจ้าสัวหลังอย่างใหญ่ ขึ้นมา หลังอย่างใหญ่ มีรถจอดในบ้านเนี่ยหลายคัน พอดีชาวบ้านเหลือไปเห็นขึ้นมาปั๊บเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาแบบไม่ได้ตั้งตัวหรือว่าไม่ได้ตั้งใจหรือว่าแกล้งตั้งตัวหรือว่าแกล้งตั้งใจก็ไม่ทราบ ชาตินี้นะ กูไม่ขอรวยมากหรอกกูขอรวยเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของบ้านเจ้าสัวนี่ก็พอแล้วแหละ ชาตินี้กูไม่หวังรวยมากหรอกกูขอกูขอแค่ครึ่งเดียวของบ้านเจ้าสัวในตลาดนี้ก็พอแล้วแหละ พูดอยู่แค่นี้ ไอ้คำว่าพูดอยู่แค่นี้เนี่ยมันก็ไม่มันก็ไม่ได้มีกรรมมีเวรหรอก แต่มันมีอยู่คำคำหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่คู่กันกับมนุษย์มันจะอยู่คู่กันกับมนุษย์ นั้นก็คือเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม เขาก็จะแย้งออกมาว่า ทุกคำเนี่ยทุกคำเนี่ยอย่างที่ในหลักพระอภิธรรมที่ท่านสอนเอาไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างสรรพสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีวิญญาณ สรรพสิ่งทั้งหลายล้วนแล้วแต่เกิดจากวิญญาณและมีวิญญาณ พอมีวิญญาณอยู่แค่นี้ขึ้นมาแล้วก็ต้องมาทำความเข้าใจว่าคนพูด คำเหล่านี้ออกมาจากผู้มีวิญญาณ คำเหล่านี้เนี่ย ไอ้คำที่ว่าเออ ชาตินี้เนี่ยกูไม่ต้องกูไม่หวังรวยมากหรอก เอาแค่ครึ่งหนึ่งของเจ้าสัวก็พอแล้วแค่นี้กูก็สบายแล้วแหละ เพราะว่า ชีวิตของกูไม่ได้มี ไม่ได้หวังอะไรมาก หวังเพียงแค่ว่ามีบ้านอยู่มีรถขี่มีเงินใช้ทั้งชาติ แล้วก็มีเงินให้ครอบครัวอยู่สบายๆเรียนหนังสือสูงๆแค่นี้ก็พอแล้วแหละชีวิตของกูไม่คิดอะไรมันมากแล้วแหละ แต่เชื่อไหมว่าไอ้ความคิดเหล่านี้เนี่ยถ้าไปอยู่ในหมวดของพระอภิธรรมเขาจัดเอาไว้ว่า ในสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย ใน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 สรรพสิ่งเนี่ยที่ปรากฏขึ้นแล้วเนี่ย ล้วนแล้วแต่ออกมาล้วนแล้วแต่มีวิญญาณ